สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก สัปดาห์ที่ สิบเก้า คืนวันอังคารที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เบอร์ลี่เปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิลไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม เกมนี้เล่นกันที่สนามเทิร์ฟมัวร์นะคะ เปิดฉากครึ่งแรกแค่ หกสิบห้า วินาทีนิวคาสเซิลก็บุกมานำ หนึ่งศูนย์ อย่างรวดเร็ว แอนโทนี กอร์ดอนเปิดจากซ้ายมาเสาแรก โจลิงตันตวัดยิงด้วยซ้ายส่งบอลเสียบเสาสองเข้าไป นาทีที่ เจ็ด นิวคาสเซิลออกนำ สองศูนย์ จังหวะที่โยอันวิซ่าดีดเผาขนติดบล็อกกองหลังที่ยืนคุมเส้น แต่ไม่พ้นอันตรายนะคะ ทำให้วิซ่าได้ดีดโล่งๆเข้าไป นาทีที่ ยี่สิบสาม เบอร์ลี่ตีไข่แตกเป็น หนึ่ง ประตูต่อสอง จังหวะที่อามันโดโบรฮาโมงเช็ดไปทางขวาเขตโทษให้จอชลอเรนซ์วอลเล่ด้วยขวาเข้าไป จบครึ่งแรกนิวคาสเซิลนำอยู่ สอง ประตูต่อหนึ่ง ครึ่งหลังกลับมาเล่นกันจนถึงช่วงทดเจ็บนาที เก้าสิบบวกสาม นิวคาสเซิลก็นำ สามหนึ่ง ค่ะ ดูบราฟกาออกมานอกเขตแล้วก็ไม่เข้าใจกับกองหลัง บอลกระชอกออกมาหน้าเขตโทษนะคะ กิมาไรส์ยิงสวนด้วยซ้ายเข้าประตูไป ทำให้จบเกมค่ะ เบอร์ลี่เปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิลไป หนึ่ง ประตูต่อสาม อีกคู่เชลซีเสมอกับบอร์นมัธ สอง ประตูต่อสอง เกมนี้เล่นกันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะคะ เปิดฉากครึ่งแรกมาได้แค่ หก นาทีบอร์นมัธก็ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากจังหวะลูกทุ่มไกลมาในกรอบ หก หลาให้เดวิดบรูคส์กัปตันทีมสอดมาโขกไปติดเซฟโรเบิร์ตซานเชส แต่ว่าปัดไม่พ้นโดนซ้ำเข้าไปอีกทีค่ะ นาทีที่ สิบสอง เชลซีมาได้ลูกจุดโทษนะคะ หลังจากที่ วี เอ อาร์ แย้งว่ามีการทำฟาวล์ในเขตโทษ อองตวนเซเมนโยเบียดจนเอสเตวาลล้มลงไป ผู้ตัดสินวิ่งไปดูจอข้างสนามก่อนออกมาชี้เป็นจุดโทษว่าขาของเซเมนโยไปโดนเอสเตวาลล้มลงนะคะ ก่อนที่โคพาเมอร์จะรับหน้าที่สังหารเข้าไป ในนาทีที่ สิบห้า ให้เชลซีตีเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง นาทีที่ ยี่สิบสาม เชลซีขึ้นนำ สองหนึ่ง ค่ะ กานาโชไหลเข้ากลางให้เอนโซเฟร์นันเดส ดึงจังหวะหลอกแข้งบอร์นมัธก่อนยิงเข้าไป นาที ยี่สิบเจ็ด บอร์นมัธตีเสมอ สอง ประตูต่อสอง อองตวนเซเมนโยทุ่มจากข้างสนามด้านซ้ายเข้ามาเสาแรก มอยเซส ไกเซโดขึ้นโขกสกัดไม่ดีนะคะ ก่อนที่จัสติน ไคลเวิร์ตจะซ้ำจ่อๆเข้าไป แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังกลับมาเล่นกันต่อไม่มีสกอร์เพิ่มค่ะ ทำให้จบเกม เก้าสิบ นาที เชลซีเสมอกับบอร์นมัธ สอง ประตูต่อสอง อีกคู่ฟอเรสต์เปิดบ้านแพ้เอเวอร์ตัน ศูนย์ ประตูต่อสอง เอเวอร์ตันได้ สอง ประตูมาจากการเนอร์นาทีที่ สิบเก้า และแบรี่นาทีที่ เจ็ดสิบเก้ เวสต์แฮมเสมอไบรตัน สอง ประตูต่อ สอง เวสต์แฮมได้ประตูจากโบเว่นนาทีที่ สิบ ปาเกต้ายิงจุดโทษนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสี่ ไบรตันได้ สอง ประตูมาจากจุดโทษของเวลเบกนาที สามสิบสอง และเวลแมนนาทีที่ หกสิบเอ็ด ด้านอาร์เซนอลเปิดบ้านถล่มชนะแอสตันวิลล่าไปถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งค่ะ เล่นกันที่สนามเอมิเรตสเตเดียมนะคะ โดยที่เกมในครึ่งแรกทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันอยู่ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ครึ่งหลังนาที สี่สิบแปด อาร์เซนอลขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากบุกาโยซาก้า เปิดลูกเตะมุมให้กาเบรียลมากันเยส กระโดดปาดหน้า เอมิเลโน มาติเนส นายทวารวิลล่า บอลโดนตัวเข้าประตูไปค่ะ นาที ห้าสิบสอง ปืนใหญ่นำ สอง ประตูต่อศูนย์ จากความยอดเยี่ยมของกัปตันมาตินโอเดกาด แย่งบอลได้ก่อนจะแอสซิสต์ให้มาตินซูบิเมนดี้ หลุดเข้าไปจบสกอร์ นาที หกสิบเก้า อาร์เซนอลหนีห่างไปเป็น สาม ประตูต่อศูนย์ จากลูกยิงสุดสวยของเลอันโดร ทรอสซา นาที เจ็ดสิบแปด อาร์เซนอลได้ประตู สี่ ประตูต่อศูนย์ จากกาเบรียลเชซุส ตัวสำรองที่ลงมายิงเล่นทางอย่างเหนือชั้นนะคะ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ นาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ วิลล่าตีไข่แตกได้จากโอลิวัตกินส์ แต่ว่าไล่ไม่ทันแล้วค่ะ จบเกม เก้าสิบ นาที อาร์เซนอลถล่มชนะแอสตันวิลล่าไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง ขณะที่แมนยูเปิดบ้านเสมอกับวูฟแฮมตัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง นาทีที่ ยี่สิบเจ็ด แมนยูนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะคะ จากจังหวะที่เอเดนเฮเว่นไปแย่งบอลมาก่อนจะพาเข้าเขตโทษ แนวรับทีมเยือนเคลียร์มาเข้าทางโจชัวเซิร์กเซ่ยิงไกลนอกกรอบเข้าไป ช่วงนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกค่ะ วูฟแฮมตันตีเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง จากจังหวะเตะมุมเข้ามา โจชัวเซิร์กเซ่มงสกัดเสยมาที่เสาสอง มาเข้าทางลายิสลาฟเกรชีโขกย้อนเข้าไปนะคะ แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ กลับมาเล่นกันในครึ่งหลังก็ไม่มีประตูเพิ่มแล้วค่ะ ทำให้จบ เก้าสิบ นาที แมนยูเปิดบ้านเสมอกับวูฟแฮมตันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลการแข่งขันในคืนวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปรากฏว่าคริสตัลพาเลซเสมอกับฟูแล่ม หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ครึ่งแรกค่ะเล่นกันมาจนถึงนาทีที่ สามสิบเก้า พาเลซนำ หนึ่งศูนย์ เนธาเนียลคลาย แตะบอลหนีแอนโทนีโรบินสันก่อนที่จะเปิดไปหน้าประตูและชองฟิลิปมาเตต้าจะขึ้นโขกเข้าไป กลับมาเล่นกันต่อในครึ่งหลังนาทีที่ แปดสิบ ฟูแล่มตีเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง จากซาชาลูคิช จ่ายให้ทอมแคนนี่ จับด้วยขวาแล้วยิงซ้ายนะคะ จากหน้าเขตโทษส่งบอลลอยเบียดเสาเข้าไป แล้วก็จบ เก้าสิบ นาทีคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเสมอฟูแล่ม หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ลิเวอร์พูลเสมอลีดส์ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ เกมเข้าสู่ ห้า นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกมาว่าลิเวอร์พูลจะเดินเกมบุกแต่ที่เหลือจังหวะสุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่คมพอนะคะทำให้ สี่สิบห้า นาทีแรกเสมอกัน ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ นาทีที่ แปดสิบเอ็ด ลิเวอร์พูลรอดการเสียประตูนะคะ เมื่อโดมินิก คาเวิร์ตลูวินที่ลงมาเป็นสำรองจะยิงเข้าไปแต่ว่าถูกยกธงล้ำหน้า ทำให้จบเกม เก้าสิบ นาทีเสมอกัน ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ อีกคู่ค่ะ ซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ครึ่งแรกนาทีที่ หก นะคะ ทางด้านของแมนซิตี้นั้นเกือบจะขึ้นนำแล้วค่ะ โดยมีการส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายจากแบร์นาโดซินวา แต่ว่าไม่ได้ประตูนะคะ หลังจากที่ วี เอ อาร์ เช็คว่าเป็นจังหวะล้ำหน้า ทำให้สกอร์ในครึ่งแรกเสมอกัน ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังแมนซิตี้ก็มีลุ้นจากจังหวะโหม่งจ่อๆของยอสโกกวาดิโอน แต่ว่าไปติดเซฟของโรบินรูฟอย่างน่าเหลือเชื่อแล้วค่ะ เกมเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันมากนะคะ โดยจังหวะจบสกอร์ก็ไม่ดีมากนัก จบเกมซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ด้านเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเสมอกับทางด้านของสเปอร์ไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ เช่นกันค่ะ เริ่มเกมได้ไม่กี่นาที เควินชาเดอร์แนวรุกเบรนท์ฟอร์ดก็สามารถส่งบอลเข้าตุงตาข่ายนะคะ จากจังหวะลูกเตะมุม แต่ว่าน่าเสียดายที่สุดท้ายไม่ได้ประตูเพราะว่าเป็นลูกล้ำหน้า หลังจากนั้นทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสูสี แต่ว่าหาจังหวะทำประตูแบบจะแจ้งไม่ได้ค่ะ ครึ่งแรกเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ และหลังจากนั้นก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นแล้วค่ะ ทำให้จบ เก้าสิบ นาที เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ แบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง แต้มค่ะ ไปดูกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก หลังจบสัปดาห์ที่ สิบเก้า นะคะ อาร์เซนอลนั้นนำเป็นจ่าฝูง สิบเก้า นัดชนะ สิบสี่ เสมอ สาม แพ้ สอง มี สี่สิบห้า แต้ม ตามมาด้วยอันดับที่สอง แมนซิตี้ค่ะ สิบเก้า นัดชนะ สิบสาม เสมอ สอง แพ้ สี่ มี สี่สิบเอ็ด แต้ม ช่องว่างระหว่างคะแนนห่างกัน สี่ แต้มนะคะ ส่วนอันดับที่สาม แอสตันวิลล่า สิบเก้า นัดชนะ สิบสอง เสมอ สาม แพ้ สี่ มี สามสิบเก้า แต้ม อันดับสี่ ลิเวอร์พูล สิบเก้า นัด ชนะ สิบ เสมอ สาม แพ้ หก มี สามสิบสาม แต้มค่ะ อันดับที่ห้า เชลซี สิบเก้า นัด ชนะ แปด เสมอ หก แพ้ ห้า มี สามสิบ แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่หก คือแมนยูนะคะ ส่วนอันดับที่เจ็ด ซันเดอร์แลนด์ มี ยี่สิบเก้า แต้ม อันดับแปด เอเวอร์ตันค่ะ ยี่สิบแปด แต้ม อันดับเก้า เบรนท์ฟอร์ด ยี่สิบเจ็ด แต้ม เท่ากันกับอันดับที่สิบ คือคริสตัลพาเลซ และอันดับที่สิบเอ็ด คือฟูแล่ม อันดับสิบสอง สเปอร์ กับอันดับสิบสาม นิวคาสเซิล มี ยี่สิบหก แต้มเท่ากัน อันดับ สิบสี่ ไบรตัน ยี่สิบห้า แต้ม อันดับ สิบห้า บอร์นมัธ ยี่สิบสาม แต้ม อันดับ สิบหก ลีดค่ะ ยี่สิบเอ็ด แต้ม อันดับ สิบเจ็ด ฟอเรสต์ สิบแปด แต้ม อันดับ สิบแปด เวสต์แฮม สิบสี่ แต้ม อันดับ สิบเก้า เบอร์ลี่ สิบสอง แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ วูฟแฮมตัน สิบเก้า นัดมีเพียงแค่ สาม แต้ม ตำแหน่งดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก สัปดาห์ที่ สิบเก้า เออร์ลิง ฮาแลนด์จากแมนซิตี้ยิงไป สิบเก้า ประตู อีกอร์เตียโกจากเบรนท์ฟอร์ด สิบเอ็ด ประตู อองตวนเซเมนโยจากบอร์นมัธ เก้า ประตู อูโกเอกิติเก้จากลิเวอร์พูล แปด ประตู และแดนนี่เวลเบกจากไบรตัน แปด ประตู ขณะที่ตำแหน่งจอมแอสซิสต์หลังจบสัปดาห์ที่ สิบเก้า รายานแชกีจากแมนซิตี้แอสซิสต์ไป เจ็ด ครั้ง บรูโน่ แฟร์นันด์สจากแมนยู เจ็ด ครั้ง กรานิตชาก้าจากซันเดอร์แลนด์แอสซิสต์ ห้า ครั้ง โมฮัมเหม็ดคูดูสจากสเปอร์ ห้า ครั้ง และยันคูบ้ามินเตจากไบรตันแอสซิสต์ไป สี่ ครั้ง โปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบ ลงแข่งขันอีกครั้งในคืนวันเสาร์ที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ แอสตันวิลล่าพบกับฟอเรสต์ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ไบรตันพบกับเบอร์ลี่ ยี่สิบสองนาฬิกา และเวลาเดียวกัน วูฟแฮมตันพบกับเวสต์แฮม บอร์นมัธพบกับอาร์เซนอล ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที คืนวันอาทิตย์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลีดพบกับแมนยู สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ส่วนคู่ซึ่งจะลงแข่งขันเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ฟูแล่มพบลิเวอร์พูล สเปอร์พบซันเดอร์แลนด์ เอเวอร์ตันพบกับเบรนท์ฟอร์ด นิวคาสเซิลพบกับคริสตัลพาเลซ ส่วนคู่ดึกสุดแมนซิตี้เปิดบ้านพบกับเชลซี ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ